บอกว่าเธอรักใครคนหนึ่ง
เฮ้ยกูว่ากูว่าอันเนี้ยโอเคแล้วกูกูคิดนานมากเลยตะกี้ <laughs> สวัสดีครับทุกคนผม Katejazs ครับก็กลับมาอีกครั้งนะ สำหรับช่วงโควิดแบบนี้ก็ค่อนข้างน่าเบื่อนะอยู่บ้านนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทีเนี้ยช่วงโควิดแบบนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจาก work from home เนาะซึ่งเมื่อวานก็มีสายโทรศัพท์โทรมาหาผมนะครับ จากคุณแม็กกี้ The Darkness Romance ครับผม ย่า อ่า ก็โทรมาครับบอกว่าเฮ้ยเขต ช่วยอัดเสียงให้หน่อยแต่ว่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปห้องอัดป่ะอะไรเงี้ยสามารถอัดที่บ้านได้ไหม <laughs> ได้โอเคผมก็บอกโอเคได้แต่ว่าก็ด้วยข้อจำกัดของหลายๆอย่างนะครับอาจจะเรื่องเรื่องไมค์เรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็ยุคนี้เนี่ยไม่ใช่ช่วงนี้สิยุคนี้แล้วกัน เทคโนโลยีมันก็ช่วยเราได้เยอะมากๆนะครับ ทีเนี้ยเขาก็ก็ได้ส่งเพลงมาให้นะครับก็ เขาก็เพลงนี้แม็กก็น่าจะเป็นคน produce เองมั้งแล้วก็มีมีพี่โอมค็อกเทลเขียนเนื้อนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องศิลปิน ก็คือ น้อง Mew Suppasit นั่นเองนะครับน้อง Mew Suppasit ก็จริงๆผมเคยมีโอกาสได้ ได้เล่นกับเขาครั้งหนึ่งนะตอนตอน งานวันเกิดเขาอะไม่รู้ว่า มีใครเคยเห็นบ้างหรือเปล่า <laughs> ตอนนั้นผมไปเล่นดนตรีกับคุณอะตอมนะครับก็เป็นงานที่น้องมิวมาร้องเพลงรถคันเก่าด้วยกัน ซึ่งน้องก็เก่งมากเลยนะผมว่าน้องเขาเก่งมากเลย แต่ก็อ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเพลงเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่คุณแม็กเขา produce ใช่ไหมครับก็จะมีน้องมิวร้องแล้วก็เหมือนโจทย์เขาต้องการเสียงแซกโซโฟนแต่ว่าช่วงนี้เรา work from home เราก็จะไปห้องอัดไม่ได้อะไรเงี้ยเราแม็กก็เลยโทรมาหาผมบอกให้เขตมึงช่วยอัดแซกอัดอะไรให้หน่อยอะไรเงี้ยได้เลยก็ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเทคโนโลยีเราก็ว่ากันไปว่าไปจัดการ edit mix master อะไรก็แล้วแต่เขาเลยอะไรเงี้ยทีเนี้ยผมก็ได้เพลงมาแล้วครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ฟังเลยก็เดี๋ยวจะมาฟังพร้อมกันวันนี้เลยว่าว่าเฮ้ยเพลงมันเป็นยังไงแล้วแล้วเดี๋ยวเราต้อง ใส่แซกลงไปยังไงอะไรเงี้ย brief ก็คือว่าขอแบบ แรงๆเดือดๆ
แรงแรงเดือดเดือด
เอาช่วงกลางเพลงที่เป็นโซโล่แล้วก็ ใส่ ช่วงเอาเอาหน่อย outro ครับช่วง outro ก็ใส่ท้ายๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วที่เหลือเดี๋ยวเขาจะไป ไปเรื่องกระบวนการอะไรก็ว่ากันไป อ่ะ แล้วก็วันนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่า เราจะใช้ Selmer Mark Six ตัวนี้นะครับ น่า Selmer Mark Six ตัวนี้แล้วก็เมาส์ Auto Link นะครับ Tone Master เบอร์เจ็ดในการในการอัดนะ ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวโทนมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ว่ากันไปอีกทีซึ่งควรจะไปฟังเพลงก่อนนะแล้วก็ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะไปดูกันครับ อ่ะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเพลงก่อนว่า เอ๊ะมันยังไงวะเนี่ย ฟังสินี่ผมผมโหลดมาแล้วนะ เท่ดีนะ
บอกฉันสักครั้งหนึ่ง ให้ซึ้งใจ บอกมาแค่ครั้งหนึ่งมีความหมาย บอกฉันเพื่อซ้ำเติมว่าฉัน
ก็ผมก็จะพยายามฟัง ฟังเพลงนะครับ แล้วก็พวกเนื้อเพลงเนื้ออะไรเงี้ยเพื่อให้เราแบบให้เรารู้สึกว่าเราอินเข้าไปก่อนนะ เราถึงจะได้แบบ ดีไซน์พวกลายต่างๆอะไรเงี้ยได้นะ
และคิดจะลึกซึ้ง อย่ายืดเยื้ออีกเลย
อ่า ท่อนนี้ก็คงจะเป็นท่อนที่ต้องต้องโซโล่ไว้ให้เขาอะครับ ใช่ท่อนนี้แหละ
บอกว่าเธอรัก
โอเค ก็ทีเนี้ย เราฟังกันแล้วเนาะผมก็ฟังพร้อมกับทุกคนแล้ว ทีนี้ก็เดี๋ยวลองมาดูว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ เดี๋ยวคิดก่อนยังไงก่อนดี ก็ตั้งไมค์อ่ะก็ตั้งไว้หมดแล้ว <laughs> อ่ะไปดูกัน อืม โอเคยังไงเดี๋ยวผมขอ ทำงาน ดีไซน์พวกลายลายต่างๆก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่า แม่งจะออกมาเป็นยังไง <laughs> โอเคครับ โอเคตะกี้ก็ส่ง โซโล่อันแรกไปครับ แล้วก็ได้ได้ feedback กลับมาเรื่องเรื่องความแบบ มีความแบบเอ่อยากไปฟังแล้วรู้สึกมันยากไป แล้วก็เขาก็เลย เลยแบบอธิบายมาครับ โดยโดยพี่โอมคุยกับผมเองเลยนี่คือครั้งแรกเหมือนกันที่ได้คุยกับพี่โอมนะพี่โอมค็อกเทลเหมือนเขาแต่งเพลงนี้ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็อธิบายถึงแบบเอ่อความแบบ deep อะเออของเนื้อเพลงอะไรเงี้ยเหมือนเขาเขารู้สึกว่าเขายังไม่รู้สึกกับการที่กับการที่แบบว่าแบบ มันมันมันส่งเข้ากับเนื้อเพลงอะไรขนาดประมาณนั้นนะครับเออผมก็ผมก็เข้าใจเขานะเข้าใจเลยอะไรเงี้ยเราเราก็เลยพยายามที่จะตีความใหม่อะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งส่ง draft ที่สองไปไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองลองรอ feedback เขามาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่คือความยากของการที่ที่ทำ work from home นี่ก็คือส่วนหนึ่งก็คือว่าเหมือนกับเราเราจะเราจะไม่ได้สื่อสารกับโปรดิวเซอร์โดยตรงนะครับแล้วก็ การตีโจทย์อะไรเงี้ยมันก็ คือขึ้นอยู่กับเราเองอะไรเงี้ยคือเหมือนเรารับบีฟมาแล้วเราทำอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งไปให้เขาก็ชอบกับไม่ชอบก็คือจบถูกไหมฮะอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งถ้าสมมติว่าเราอยู่ในห้องอัดจริงๆอ่ะมันก็อาจจะอธิบายอารมณ์หรืออะไรเงี้ยได้ได้มากกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจครับสบายมากเออมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยกับการที่แบบอัดเสียงแล้วก็ส่งงานแบบเออจริงจังอะไรเงี้ยจริงๆในชีวิตผมก็อาจจะทำ อย่างนี้ไม่บ่อยนักอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนมากจะอยู่แต่ในสตูดิโอนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า feedback กับโซโล่ที่สองเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดให้ฟังก่อน อ่ามันก็จะแบบ มันก็จะน้อยกว่าอันแรกแบบ มากๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะแบบคือผมก็พอจะจำเนื้อเพลงนี้ได้แล้วอะแล้วตอนตอนเป่าออกไปอะเราก็จะพยายามอินให้ได้แบบถึงเนื้อมันอะซึ่งมันแบบเออว่ะมันมันทำให้เรารู้สึกแบบแบบต้องแบบ อย่างเงี้ยเพื่อให้ให้ feel มันถึงถึงแบบถึงความแบบโดดเดี่ยวอะความโดนทิ้งความอะไรของเนื้อเพลงอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบเออแม่งมันมากอะถ้าเทียบกับอันแรกใช่ป่ะเทียบกับอันแรกเนี่ยอะลองดูอันแรกเราก็จะแบบรุนแรงมากปั่นขึ้นมาแบบ ยับเลยอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยคือขึ้นหัวมาแล้วก็ปั่นขึ้นมาเลยสไตล์เราอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าการแบบ ดีไซน์หลายๆอย่างโซโล่หรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบหลายปัจจัยด้วยนะครับ อ่าประมาณ อะไรอย่างเงี้ยมันอย่างงี้มันก็จะมีความแบบเออสำหรับตัวผมก็รู้สึกเหมือนกันอะไรเงี้ยยังไงก็เดี๋ยวดู feedback กันว่าจะเป็นยังไงครับโอเค ก็ตะกี้ feedback ที่สองก็มาแล้วนะครับแล้วก็ ทุกอย่างก็ ไปในทิศทางเดียว direction เดียวกับที่เขาต้องการแต่ว่าเขาขอเพิ่มความแบบ ความก้าวร้าวใช้คำว่าความความก้าวร้าวเนาะผมก็เลยเติมความก้าวร้าวสไตล์เราลงไปเดี๋ยวไปดูกันว่าการที่ผมส่ง <laughs> รอบที่สามเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมส่งเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าแกจะแกจะจะได้จะจะจะฟังเลยหรือเปล่านะ อ่ะส่งณบัดนาวเดี๋ยวนี้ สักครู่อืม ยากครับผมบอกเลยผมว่ามันยากในการที่ที่ ที่แบบ ไม่ได้อยู่กับเอ่อหน้างานไม่ได้อยู่ที่สตูดิโออย่างที่บอก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า feedback จะเป็นยังไงนะครับ อ่า ส่งไปแล้ว เดี๋ยวรู้กัน โอเค ทุกคนโทรกลับมาละอ่ะรับกันดูเลย ฮัลโหล
โหลจาน
เออว่าไง
เมื่อกี้เหมือนเชียร์มวยอยู่สองคนโคตรดีเลยชอบชอบ
อะไรนะเอาเหรอ
ครับ
อ๋อโอเค รอดแล้วนะ
รอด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 ดีเลยดีมากเลยขอบคุณมาก
จัดไป
ยังไงอ่ะอันนี้อันนี้ยืนพื้นได้แต่อยากมีอีกอันไหมหรือว่าพอแล้ว
เฮ้ยกูว่ากูว่าอันเนี้ยโอเคแล้วกูกูคิดนานมากเลยตะกี้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยพอพอพี่บอกว่าพี่บอกว่าพี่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 ว่ามันมันยังไม่เข้าถึงเนื้อกูยากเลยกูนั่งกูร้องได้แล้วแม็กตอนนี้กูร้องได้แล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
โอเค
ได้แล้วกูจะเบ้าส่งให้มึงยังไงดีวะ โอเค ได้ฝากขอบคุณพี่โอมด้วย ขอบคุณมึงด้วย <laughs> เออเออ ครับพี่ โอเคครับ ส่วน
ทุกคนขอบคุณมึงอยู่เพราะว่านี่มึงช่วยชีวิตกูมากเลย
ทำไมวะไอ้รีบเหรอ ได้ โอเคครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ ก็เป็นโซโล่ที่ที่ผมรู้สึกว่าผมผมชอบแล้วนะ ทุกอย่างก็ตามที่พี่เขาต้องการเลย ไม่รู้ว่าได้ยินในในในโทรศัพท์หรือเปล่าที่ที่ที่คุยกันตะแกะอะไรเงี้ย แล้วก็ขอบคุณ Mac The Darkest Romance นะครับที่ที่ให้โอกาสผม แล้วก็ขอบคุณพี่โอมค็อกเทลด้วยที่ที่ที่แบบให้ทำอะไรบ้าๆบินๆแบบนี้นะ คือจะแกใจมากนะที่ที่ให้อัดที่บ้านเนี่ย อืม ก็โอเคครับ ก็ยังไงเดี๋ยวลองฟังกันดูไหมสักรอบไหมสักรอบ อืมฟ้าบ
อย่ายืดเยื้ออีกเลย บอกว่าเธอรักใคร
ยังไงวันนี้ผม Katejazs ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง Katejazs ด้วยนะครับ ที่ YouTube Channel Katejazs ทุย YouTube Channel Katejazs โอเค ยังไงเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ